โอเค เคลียร์หน้าแปลงไฟหน้าเป็น LED ไฟตาไฟหรี่ตา สูง ต่ำ สูง ต่ำ ไม่มีสัญญาณไฟ ไอ้รูปตกใจผิดปกติขึ้นโอเค นี้เราไปดูข้างนอกกัน ดูจากที่แสงครับ ช่างเดินบังไฟให้หน่อยดิ ดูไฟมันสว่างขนาดไหน โอเคข้างนู้นนะ แจม
ไม่มีใครตั้งคู่
ไฟสูง
ไม่เกิดเพื่อนหนานี่ว่า
ข้างนอก
เอาเลย
ไฟสูง ไฟต่ำ
ที่นี่จะพังเชื่ออย่างนั้นแหละฟ้าอยู่ดีเนี่ยนะ
เรียบร้อยสมบูรณ์ครับ